เดี๋ยวมาดูนะครับนักเตะในโหมด Manager นะครับที่ยังไม่มีการอัปเดตหรือการโหลดสคริปต์นะครับ ก็จะเห็นจะประมาณนี้นะครับ พวก tattoo พวกรอยสักเนี่ยจะไม่มีนะครับดูอย่างอันโตนี่ก็ได้นะครับเนี่ยอันโตนี่ยังไม่มีรอยสักนะครับ เดี๋ยวเราจะ Import นะครับตัวสคริปต์เข้ามา สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมอยู่กับ BCM Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเจ้า FC25 เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับโปรแกรมเจ้าปัญหาสำหรับใครหลายคนนะครับ ก็คือโปรแกรม CT นะครับ ก่อนเราจะไปติดตั้งตัว CT นะครับ ผมแนะนำให้ทำตามนี้ก่อนนะครับ มาที่ข้างล่างนี้ครับ ตัวสามเหลี่ยมนี่นะครับ แล้วก็มาที่รูปโล่นะครับผม เสร็จแล้วนะครับมาที่ไวรัสนะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามีคำว่า manage setting นะครับ ถ้าใครเป็นภาษาไทยนะครับ ก็เมนูที่ 2 นะครับ จากตัว current ตัวแรกนะครับ ให้มาตัวนี้นะครับ manage นะครับ ตัว manage นะครับ ให้เราปิด real time protect นะครับ ปิดก่อนนะครับ ไม่งั้นเราจะติดตั้งตัว CT ไม่ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้พิมพ์ตามนี้นะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ จะมาที่หน้าตัวนี้นะครับ ให้กดดาวน์โหลดนะครับ ถ้าใครยังไม่ติดตั้งก็ให้ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ติดตั้งตัวนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะติดตั้งใหม่เลยนะครับ จริงๆแล้วตัวเครื่องของผมนั้นมีตัว CT อยู่แล้วนะครับ กดโอเคไปครับผม แล้วก็กด Accept นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ติ๊กตัว Launch ออกนะครับ ไม่ต้องรันนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จนะครับ จะมีนะครับไอคอนตัวนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราลบทิ้งไปได้เลยนะครับ เอาใส่ถังขยะนะครับ ล้างทิ้งได้เลยนะครับ ตัวโปรแกรมก็ลบทิ้งได้เช่นเดียวกัน เสร็จแล้วนะครับให้เรากลับมาเปิดตัว Real Time ของเราเหมือนเดิมนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่คือขั้นตอนการลงนะครับ ตัวโปรแกรม จากนั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าใครยังไม่มีตัวตารางหรือตัว table เขานะครับ ก็ให้ไปหาดาวน์โหลดได้นะครับ ตัว table น่ะมันจะเป็นไฟล์อย่างนี้เลยนะครับ ตอนนี้มันจะเป็นเวอร์ชันของมันคือ 1.5 นะครับ ตัวนี้นะครับ เข้ามาข้างในนี้จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วตัวที่เราใช้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าใครไม่อยากเข้าโฟลเดอร์บ่อยๆนะครับ ก็เอาไปแชร์ไว้ด้านนอกก็ได้นะครับผม นี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นรูปฟันเฟืองคล้ายกับตัวเมื่อกี้นะครับ แต่ไม่ใช่ดับเบิลคลิกใช้ตัวที่ผมแนะนำให้ลบทิ้งนะครับ ตัวนั้นไม่ใช่นะครับ ให้ใช้ตัวนี้นะครับ แค่นี้ครับเรียบร้อยสำหรับการลงตัว CT นะครับ แล้วก็การใช้ตัว Table นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มนะครับ วิธีการรันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะใช้ตัว Squad นะครับที่เป็นของ Viper นะครับ แล้วก็ในตัว Viper เองนะครับ จะสังเกตเห็นมันจะมี LUA script นะครับ ตัวนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปดูด้านในนะครับ มันจะเห็นว่ามีคำว่า face นะครับ แล้วก็ tattoo นะครับ จะเป็น 2 ไฟล์นี้ที่เราจะ import เข้านะครับผม ส่วนชุดไฟล์นะครับ ก็จะเป็นไฟล์ตามนี้นะครับ ก็จะเป็นชุดที่ใช้ทำคลิปก่อนหน้านะครับ ก็จะมีของ Viper อยู่แล้วนะครับ เวลาเรารันนะครับ ให้เรารันนะครับตัว LE ด้วยนะครับผม LE ที่ใช้รันก็จะเป็นเวอร์ชันนี้นะครับ 2.3 นะครับ ดับเบิลคลิกตัว LE ก่อนเลยนะครับผม ลองรันตามลำดับผมดูก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราค่อยมากดรันที่ตัว FIFA Mod นะครับ LE นะครับ ถ้าขึ้นมาแบบนี้ก็แสดงว่าตัว LE นั้นทำงานปกตินะครับ มันก็จะขึ้นตัว LE ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ให้เรากด F9 ปิดไปเลยนะครับ ถ้าไม่ปิดมันจะกดอะไรไม่ได้นะครับผม เวลาจะเรียกใช้ตัว LE ก็เหมือนกันนะครับ กด F9 เปิดกลับขึ้นมานะครับ หลังจากที่เราโหลด squad เรียบร้อยนะครับ หน้านักเตะแล้วก็แพ็คที่เป็น tattoo นะครับ มันก็จะมีการอัปเดตมานะครับ ในแพ็คปัจจุบันของนักเตะนะครับ แต่นะครับก็มีเพื่อนๆหลายคนที่เล่นเซฟเก่าค้างไว้นะครับ แล้วนะครับพวกหน้ากับรอยสักมันไม่ตามไปในเซฟนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ Import นะครับตัวไฟล์สคริปต์เพื่อเข้าไปเปลี่ยนในเซฟเก่านะครับ โดยที่เราไม่ต้องเล่นเซฟใหม่นะครับผม ก็ให้เรามาที่ดาวน์โหลดนะครับตัวไฟล์ที่เราเล่นค้างไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาของเรอัลมาดริดแล้วกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟล์เก่านะครับ จะเป็น squad ชุดเก่าที่ยังไม่ได้มีการแก้ไขนะครับ เราเลือกดูทีมเลยนะครับ สมมุติผมอยากดูของอังกฤษแล้วกัน เดี๋ยวมาดูนะครับนักเตะในโหมด Manager นะครับที่ยังไม่มีการอัปเดตหรือการโหลดสคริปต์นะครับ ก็จะเห็นจะประมาณนี้นะครับ พวก tattoo พวกรอยสักเนี่ยจะไม่มีนะครับดูอย่างอันโตนี่ก็ได้นะครับเนี่ยอันโตนี่ยังไม่มีรอยสักนะครับ เดี๋ยวเราจะ Import นะครับตัวสคริปต์เข้ามา เดี๋ยวให้เรานะครับมาเปิดตัว CT นะครับที่เป็นตัวโฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับดับเบิลคลิกตัวโปรแกรมนี้ขึ้นมาได้เลยนะครับ ตัว CT ต้องเปิดพร้อมกันกับ LE นะครับ แล้วดูตอน CT นะครับ CT ต้องขึ้นคำว่า ready to use นะครับ มันถึงจะใช้ได้นะครับ นี่นะครับ จะเห็นว่ามันจะขึ้นว่า ready to use นะครับ ถ้าทำตามผมเป๊ะๆนะครับ ยังไงก็รันติดนะครับสำหรับตัว CT ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ หลังจากนั้นนะครับมาที่ Memory View นะครับ เสร็จแล้วนะครับมาที่เครื่องมือ Tool นะครับ แล้วก็มาที่ตัว LUA Engine นะครับ ให้เราไปเลือกไฟล์นะครับที่ผมได้บอกไปข้างต้นก็คือตัวสคริปต์นะครับของตัว เจ้าที่เราใช้นะครับเรามาที่โฟลเดอร์ที่มันเก็บไฟล์ไว้นะครับ มันมี 2 ไฟล์นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง import 2 ครั้งนะครับ ทำทีละครั้งนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้กด execute นะครับ ถ้ามัน import สำเร็จมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ มันจะมีการอัปเดตทั้งหมด 122 นะครับผม ต่อมานะครับอีก 1 ตัวนะครับ เมื่อกี้เราทำไปชุดหนึ่งละ ต่อมาคราวนี้เป็น tattoo นะครับ open เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วก็ execute อีกรอบนะครับ มันก็จะบอกว่ามีนะครับ มีการอัปเดต 30 ก็แสดงว่ามีหน้าอยู่ 122 คน แล้วก็มีรอยสักอยู่แค่ 30 คนนะครับ ในไฟล์ชุดนี้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ออกจากตัว CT นะครับ เสร็จแล้วเราเลื่อนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม จะเห็นว่าแอนโทนีมีรอยสักเข้ามาแล้ว มี tattoo เข้ามาแล้วนะครับ แล้วพวกหน้านักเตะก็จะมีการอัปเดตนะครับ ถ้าเขามีการแก้ไขไฟล์ไว้ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการ Import นะครับ ตัวไฟล์สคริปต์ลงนะครับ แล้วก็วิธีการ run CT นะครับ ที่เป็นปัญหาของใครหลายคนนะครับ จากนั้นนะครับหลังจากที่เราทำเสร็จนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเซฟนะครับ เพราะถ้าเราไม่เซฟนะครับ เวลาเราเข้ามาอีกรอบหนึ่งตัวไฟล์ก็จะไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเซฟก่อนออกจากเกมทุกครั้งนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการใช้ CT นะครับ เบื้องต้นง่ายๆสำหรับการ Import นะครับ ตัวไฟล์สคริปต์นะครับ ถ้าใครอยากรู้วิธีการใช้เพิ่ม
The magnification of match day and the desire to lose yourself in the moment, that's what today is all about.
เติมก็ ขอมาในคอม เมนต์แล้วกันนะครับ จะ ได้ ระบุเจาะจงวิธีการใช้ แต่ละโปรแกรมไปเลยนะครับผม
A meeting with two.
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างมากนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม
Well, we can see it again now, and they're so dangerous in these transitions. The speed of the counter-attack is really impressive. And the run and the finish by Vinicius Junior is so good. He manages to get a lot of power on it, and the keeper couldn't do much about that.